พร้อมหรือยังคะ
รับชมการแสดงสาวเลยยังรอนะครับ
พร้อมหรือยังคะคุณครู อ่าหันหลังเลยค่ะ
ขอเชิญชมเลยเลยครับ ขอเสียงปรบมือนะ
ฝ่ายโสดเปิดเพลงเลยค่ะขอเสียงปรบมือนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้กับอนุบาลหนึ่งทับสี่ค่ะ
ลมพัดตึง ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไปเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดตองไปตองมันนองไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลังดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไฟ ทางเมืองเลยหนาวก็เชยพอได้น้องคนใด หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางน้อยหน่อยน้ำตาย้อยปัดแห้งหนาว ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าหูบอกผู้สาวเมืองเลยที่ฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึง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 
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห น่ารักมากครับ งานนี้ สมค่าคุ้มค่ากับการรอคอยครับผม ยังไงครับการแสดงของลูกๆครับ
เห็นไหมคะไม่มีร้องไห้เลยวันนี้
ครับผม
ค่ะ
เออ
ขวาหันเลยลูกค่ะขวาหันเลย
ดูหน้าน้อง